เปิดประวัติน้องเพลงชนม์ทิดา ลูกสาวเพียงคนเดียวของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ที่หลังจากเมื่อวานนี้เกิดอาการหมดสติในช่วงระหว่างซ้อมแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ หลังเดินทางมาซ้อมแข่งรถ แล้วเกิดอาการหมดสติจากอาการฮีทสโตรกและเสียชีวิตในเวลาต่อมา วันนี้ทีมงานสยามนิวส์จะพาไปเปิดประวัติลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณเอ๋ นั่นก็คือน้องเพลงชนม์ทิดา เกิดวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2537 ปัจจุบันอายุ 28 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.95 ส่วนในระดับปริญญาตรีก็จบจากคณะนิเทศศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ตามด้วยระดับปริญญาโทจบจาก University of Westminster ประเทศอังกฤษ นอกจากนี้สาวเพลงชนม์ทิดายังเรียนหลักสูตรการบิน เป็นหลักสูตรนักบินส่วนบุคคล ของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศ มีความเชี่ยวชาญในการบิน และสามารถนำการบินเดี่ยวได้ โดยเป็นนักเรียนหน่วยฝึกการพลเรือนกองทัพอากาศรุ่นที่ 72 โดยปัจจุบันน้องเพลงยังได้ลงเล่นการเมืองอีกด้วย